ข้างในมีที่หนึ่งโอ้ยมันไม่ใช่ข้างในน้องอยู่ข้างนอกกับกูเลย โอ้โห
ไปตรงนั้น
คนไทยหลอกกัน มันปาดใครวะน่ะ อ้าวหลอนจัดไอ้เดี๋ยวนี้แม่งหลอนจัดคนอื่นยิงมึงมึงไปตั้งไอ้บอกกันกูคนเดียวมึงบ้าไม่ได้ชาย มีใครเจอเอฟศูนย์บ้าง ตามหาพี่ด่วนเลย แป๊บนึงยิงเอาเลือดก่อน คิดไม่ออกให้มาลงที่พีครับผมมีทุกปืนเมืองนี้ โหแม่งวงเลือดแม่งกระเด้งไวจัด ยังไม่ทันรู้สึกว่าเลือดเด้งอะแต่เต็มแล้วอะ นี่ไง
ของอยู่นี่
โอเค
นะ
thank you ทีนี้ก็ช่วยแบบว่าสมทบทุนให้พี่ซื้ออันนี้ได้ไหมครับทีม ชิปอัพปืน
1,400ครับพี่ผมมี 1,400อะ
<laughs> มีโอ้ 1,400เลยเหรอไหนไหน ขอหน่อย ขอบคุณครับ
ของอยู่นี่
โอ้ยเขาซื้อชิปอัพปืนให้พี่แล้วทีนี้พี่จะเก็บไว้ชุบเพื่อนนะ
Hitless mission accepted.
แต่ว่าพี่ซื้อตาลาดไปก่อนยืมก่อนขอถอนจากแบบกระเป๋ากลาง ศัตรูอยู่ข้างหลังแล้วผม BD7 มาทีดี้ อ่านยากจากมาชื่อมึงเนี่ย ไม่มีไอดอปรถเลยอ่ะอุ้ยแต่มีรถสปอร์ตเหมือนศัตรูจะเดินขึ้นมาจากเต็นท์นะ พี่ว่าอาจจะมากับเพื่อนมันนะครับถ้ามันไปอย่างนั้นน่ะ มันกล้าเดินใส่เลยอ่ะ มันเดินลายต่ำด้วยแสดงว่าเป็นงาน เฮ้ยไหลเข้าบ้านด้วยว่ะเฮ้ย เป็นงานจัดตัวนี้ทรงเป็นงานจัดเขาดู พังรถมึงพัง <laughs> เจอเอโมศูนย์ยังไงก็ไม่รอดหรอกน้องอ่ะทรงนี้พี่บอกเลย
ไปตรงนั้น
เอามีคนอีกเหรอ โอเค เอาได้ เอาดาว โอ้ยไอตัวนี้มันห้าวจัดเลยว่ะ คือเมื่อกี้มันน้องแบบน้องบอกแบบยิงเจ็บจัดแต่มันก็อยากจะแบบว่าสู้ของเราออกมาอยู่ดีนะแบบโผล่มายิงผมอ่ะเอ้า อะไรอ่ะสงสัยรถกระแทกแรงเกิน ผมนึกว่าผมตกแมปเมื่อกี้ แต่ไม่ใช่นะทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะน่ะมันกลับหัวได้ยังไงวะน่ะมาแมวเป้าขึ้นรถมาเร็ว ชุดโปรเราอะขึ้นรถมาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไอ้แมวเป้า เดี๋ยวพาแมวเป้าไปล่อคนกันดีกว่า พาแมวเป้าไปล่อกระสุนถ้าให้พี่เดาเนี่ยพี่ว่าเราเข้าเขื่อนอาจจะเจอคนก็ได้นะครับ ต้องไปดู
พบศัตรูแล้ว
เพราะว่าเขื่อนนี้เป็นจุดที่คนแบบ ชอบมาชุบเพื่อนบริเวณนี้นะ
ผมยังเจอตัวอยู่พี่
ผมมีคน
ตรงไหน
ตรงนี้เลยตรง
ลงสีเหรอ
ตัวหน้า ใช่ใช่พี่ข้างหน้า
อ๋อลงสีกี่ตัวมันมีกี่ตัว
สองตัว บ้านเขียวกับลงรถสอง
พี่ว่าเองไหวพี่ว่าเองไหวแค่นั้นแหละ
มีตัวโค้งนะสองชั้น
เองไหวอะ
Triple kill.
ทำไมเองไปแล้ววะเดี๋ยวพี่กลับไปช่วยน้องเฮ้ยไอ้แมวเป้า
รู้แล้ว
แมวเป้าแมวเป้ามันมีคนลงมาใหม่น้อง ดาวดาวดาว ดูดิดิเดี๋ยวแวะมาช่วยเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนต่อพี่
ก็
เฮ้ย
ชุบได้อยู่พี่ผมชุบได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยนั่ง หมิ่นไป
โอเคไม่เป็นไรกดตายเลยกดตายเลยพี่จะได้ชุบเร็ว
มันอยู่ตรงศพเพื่อนพี่
มีคนลงนี่บ้านแอลบ้านแอลลงนะ
ไปตรงนั้น
ตัวนั้นตรวจเลย
ขึ้นไปบนบ้านตัวหนึ่งนะ
Dominating.
มันก็ไปบนบ้านตัวหนึ่งทีม ตามเลย อุ้ย
หมดติ
บนหัวบนหัว
มีตัวลงมาตัวหนึ่งใหม่
โห
หนึ่งตัวพี่ซียูหนึ่งตัวครับหนึ่งตัว
ตรงไหน
สองตัวพี่สองตัวเลย
ใช่ใช่
พี่ซีบอกว่าหนึ่งตัวผมวิ่งขึ้นอย่างมั่นใจ
อ๋อมันมีสองตัวใช่ใช่พี่ขอโทษ มันมีตัวข้างนอกยิงมาอีกอะเพื่อนมันอะ ข้างบนหัวสองตัว
บนเขาพี่บนเขา
เออบนเขานะ อ๋อเห็นตัวละตรงเสาไฟตรงเสาไฟบนเขาอะ
เสาไฟ
เฮ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว หนึ่ง
Oh my God!
พี่ทับออกตัวหนึ่งละ บนเขายังไม่ลงขึ้นแม่งเลยมาน้องทำไมมันแหลกจังเลยวะ
ไม่มีปืนเลยครับ
อย่าไปหยอง
เออเออ
มันโดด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  มันให้เพื่อนมันครบหรือเปล่าระวังนะ อ๋อมันชุบเพื่อน โอเคเหลี่ยมเตอะไอ้กระต่ายเดี๋ยวเหลี่ยมเตอะ มันใส่หัวกระต่ายแต่มันใส่ชุดเป็ดว่ะตัวนี้แม่งเหลี่ยม นี่เลย กูกด skill เปิดจุดแป๊บนึง มีไหมน้องมีคนไหมอุ้ยเกม lag จัดเลยอ่ะมีใคร lag ไหม
แหลกพี่
ไม่แตก
บนเขาถอยไปแล้วอ่ะบนเขาถอยไปละ
ปกติ
พี่โคตร lag เลย พี่ใส่เกราะสามก่อน
ผมก็แหลก
เออคือแบบ frame rate แบบเหลือแบบครึ่งเดียวเมื่อกี้ตอนเนี้ยไม่ใช่ว่าแต่ตอนนู้นเลยตอนนี้ก็เหลือครึ่งเดียวเนี่ย lag อะไรวะเนี่ยข้างนอกมีเกราะสามนะครับ
พี่มันมีตัวกำลังวิ่ง
เดี๋ยวพี่จะขี่รถมารอดูนะเฮ้ยมากับพี่คนหนึ่งก็ได้พี่กลัวตายว่ะพี่เปลี่ยนใจแล้วพี่กลัวตาย เอาพี่กรณ์โดนอีกแล้วที่ไหนอะ
เข้าหัวพี่ ข้างนอกพี่เข้าหัวไม่ลงตัวเดียว
ไปตายที่ไหนอะ
ข้างนอกเลยข้างหลังพี่อ่ะ
โอเค อ๋อในอู่เรือ เฮ้ยบ้านแอลมีครับบ้านแอลมี
มาแล้วพี่มาแล้วพี่
กูตามกูแล้วกูตามกูบอกเลยแล้วกูตาม มันน่าติดชนต้นมะพร้าวอ่ะพี่ว่านะ กูบอกเลยแล้วกูตาม มาเดี๋ยวไหลไปช่วยเพื่อนเลยเราอะ มันมีคนชุบกันอยู่ที่สุสานพอดีเลยเอาเพื่อนเกิดแล้วโอเค
ไปตรงนั้น
ระวังนะอูเรือมันมีกี่ตัวนะน้อง
ตัวเดียวตัวเดียวพี่
ตัวเดียวตัวเดียวโอเค เดี๋ยวพี่ไหลไปตัวนี้ก่อนทั้งนั้นนะเดี๋ยวพี่ไหลไปดูสุสานมันกำลังชุบกันอะไปไม่ทันนะเนี่ย เฮ้ยแมวเป้ามันเป็นบริการพี่ว่ะเฮ้ยไอ้หนุ่มมาเร็วมาเร็ว นี่ไงไอ้บูอายูเดี๋ยวมันปักธงเมื่อกี้
ขอของหน่อย
โอเคพี่
กิวพร้อม
อ๋ออยู่ตรงนี้ เอ้ามันยิงกันเองเหรอวะ
บน ใช่พี่
โอเคตัวไหนตายอ่ะตัวนู้นหรือตรงนี้วะอ๋อตรงนี้ตาย
นี่นี่ นี่ผมนี่
พบศัตรูแล้ว
ไอ้บอย
มันชุบกันอยู่เหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
รู้แล้ว
อ้าวแมวเป้าตาย
โดนบนเขายิงพี่
โอเคพี่เพิ่งเห็นว่าเองตายเองก็ไม่พูดแต่ว่าพี่ตายผมตายผมตาย
เมื่อกี้ไม่ได้ดู
ทีหลังพูดดังๆเข้าใจไหม
รู้แล้วไปตรงนั้น
พี่ไม่ได้ยินเนี่ยโอ้โหเกือบพี่ตายด้วย
โฟกัสแต่ ไม่ได้ดูตัวบน
เดี๋ยวพี่ไปชุบให้พี่ไปชุบให้ ไอ้บ้าเอ้ยเกือบพี่ตาย
ไปตรงนั้น
หันมาอีกทีน้องไปหวั่นแล้วอะ มา เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ วงจะแรงยังเนี่ย
ไกลแล้วพี่
พี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว เนี่ยต้องเข้าวงอะแบบวิ่งมาโอ้โหแล้วทีมอยู่ไกลว่ะฉีกมาโซนพี่ยากอยู่เนี่ยอยากให้ฉีกมาโซนพี่จัง
มารอ
เดี๋ยวพี่ดีดเข้าวงรอแล้วกัน เดี๋ยวพี่ดีดไปหาโซนนี่แหละไอ้นี่มันจะวิ่งเข้าตรงมุมนี่แหละที่พี่ดีดมา
มันอยู่
โตมี
มีตัวลงใหม่นะเบอร์สองกับเบอร์หนึ่ง
โอเค
บนหลังคา
อ่ะเดี๋ยวดมยาวิ่งเร็วก่อนครับผมยาฟ้ายาฟ้า
ไปตรงนั้น
ซืดอืด โอเค โอ้มันเฝ้าจุดเลยมันดักวงด้วยที่เนี้ยมันดักพี่อ่ะมาช่วยได้ไหม
กิวคูดาวอยู่
พี่ยิงแตกไปหนึ่งละ ไอ้ผู้ชายแม่งดักสุดว่ะเอาเรื่องจัดนะครับผมการอ่านเกมมัน ผู้หญิงมาชุบนอกวงเปล่าวะเมื่อกี้ก็ไม่เห็นมันยิงเราเนาะ
รู้แล้ว
น่าจะไม่ใช่
ไปตรงนั้น
โอ้ยนี่ไงมันออกไปชุบนอกวงจริงด้วยโอ้ ระวังนะข้างหลังเรามีอีกตัวหนึ่งข้างนั้นน่ะ
พบศัตรูแล้ว
หน้าผมมีอะไรแวบ
อ๋อมีคนลงร่มใหม่บ้านแอลโอ้ยฝั่งนู้นมี
ไปตรงนั้น
โอเค เจอเอมศูนย์นรกเข้าไป
ไปตรงนั้น
อันตรายมากถ้าเรานั่งยิงอยู่นะครับผม เข้าสวนหัวเราแบบง่ายมาก
อืม
พบศัตรูแล้ว ขอของหน่อย
กี่ตัววะน่ะ มันไม่มายืนชุบฝั่งนี้ด้วยยิงไม่
ไม่รู้
ข้างใน
ได้
ปอนในบ้านชุบตัวหนึ่ง
ในห้องลึกในห้องลึก เฮ้ยระวังเอาให้ได้จะตายแล้วเอ้ยอีกสองตัวมีสองตัว ชิบหายละ
อ๋อ
พี่กรณ์เอาให้ได้มันจะลุกนะ สวยไอ้บอเออ โอเค
ขอบคุณนะ
โอ้โห
ขนาดนี้ไม่ตาย
เออผมก็ไม่ผมเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้นี่อ่ะไม่ได้กด
ขอบคุณนะ
skill เด้งเลือดลืมไปไม่มีว่ามี skill เลือดเพิ่ม
ขอบคุณ
P90 ผมมันก่ำเกินอ่ะผมอยากเปลี่ยนปืนเอาไปสั่นดีกว่าว่ะ
อ่า
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้าเราตัวหนึ่งครับ อ๋อบ้าน L เหมือนจะวิ่งออก บนเขามาน่าระวัง บ้าน L ไม่วิ่งเหรอ
กิวคูดาวอยู่ ช่วยด้วย
เจ็บหนักเจ็บหนัก
อุ้ยมันไม่ตายสวย
บนเขาบนเขามาตั้งไอ้บนเขา
โอ้โห มันหลอกว่ามันใช้ UMP แต่มันมีโทคอนไอเวน
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ตายบ่อยจัดเกมนี้เราอะ
ช่วยด้วย
ชิบหายละ กี่ตัวกี่ตัว
นี่สาม เดียวพี่ ผมไม่เลยครับ
ดาวดาวดาว
ตัวเลยครับทำคนได้
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเข้าวงทันไหม
ไม่น่า
วงแรงเหรอ
พันยา
ไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเพื่อนกดตายกดตายกดตายด่วนเลย เร็ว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 
พบศัตรูแล้ว
โอเค เสื้อเกราะไม่ได้ซื้อด้วยทุกคนไม่มีเกราะใส่เนี่ยตอนเนี้ย
บ้านแอลดีไหมเนี่ย
บัตรออนไลน์ซื้อเกราะได้ปะวะ เฮ้ยซื้อได้อยู่
ลง
ไม่มี
เพื่อนลงบ้านแอลไหมเบอร์สี่
โอ้บัตรไม่มีว่ะ อะไรก็ไม่มีเกราะ
สองตัวเลย
ไอ้แมวเป้าใส่เลยเหรอน้อง พี่ขอเกราะสีนะ
ล่วง
บนขึ้นบนนี่
ล่วงกลางอากาศเลย
เองก็ไม่มาลงตรงนี้ก่อนเนาะเองก็ไปตรงนู้นเลยไอ้แมวเป้า
ที่ผมเมื่อกี้ผมเห็นตัวเดียวอยู่บนบ้านแอลพี่ผมว่าจะลงไปยิงซะ
ตรงนี้ของพี่มีตัวหนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
ไอ้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเนินเลยเนิน อยู่ข้างหน้าเบอร์หนึ่ง
มาดาวน้องมาดาว
บนบ้านแอลครับบนบ้านแอล
ใครยิง SS วะ
บ้านแอลพี่
ใจเย็นนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นตัวนี้ให้ โอเค เชิงแชมป์จัดพี่เข้าสู่เราโอ้โห สุดยอด nerf ที่ไม่ได้ nerf <laughs>